สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อนี่ตอนนี้ก็เป็นช่วง สี่โมงเย็นนั่นเองนางก็จะออกมาหลังจากที่นางตื่น นี่เห็นไหม นางก็จะออกมา เล่นน้ำ <coughs> สายยาง ตามภาษาของนางนั่นเอง นี่ เพื่อนนะเพื่อนนะอื้ออื้ออื้อ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นพี่เลี้ยงของนางวันนี้มา นี่เปียกมาลอกมาซอก เอาเอาเอาฝนตกแล้วเปียกแล้วบ้านนี่ เอาเอาเอา โอ้ ไปลุยเล่นน้ำมาได้เนี่ย
น้ำให้ไหมได้ไหม
อืม นี่ เห็นบ่เนี่ยเปียกเบิดแล้วนะ บ่ต้องมาเปียกจังสนะบ่มา บ่ต้องเลย เจ้าร้อยไปเล่นน้ำเต็บ นี่ ตอนนี้ก็กำลัง รดน้ำต้นไม้กันอยู่เด้อขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้เยอะขึ้นไป ลงมา เร็ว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  เอาละ นางก็จะตามพี่โถไปนู่นแล้วนู่นนะ ไปใส่อย่างเนาะบาดนี่น้องแอนเรียกไว้นะ ฉีดน้ำดักไว้หน่อย เออเอาละเล่นน้ำแล้วทีนี้
เข้ามาโดดเข้ามา
อืม นางก็จะไปเล่นกับพี่แอนนั่นเอง พี่แอนก็กำลังรดน้ำต้นไม้ นี่
โอ้ย
ดูนาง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  อืม ไปอ้อนเออนะ อ้อนพี่เลี้ยงนาง นี่ นี่นางก็สังเกต สายยางหรืออะไรวะนี่ใช่ไหมนั่นไปงับของเขาอีกต่างหาก อย่าไปงับอย่าไปงับมันงับมาได้ตรงนั้นน่ะ งับจังไดเดี๋ยวนี้
แล้วต้องปล่อยเด้
ปล่อยแม่ปล่อยแม่ปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้ อย่าเอามือมาเคลียร์ ปล่อยเลย งับมาได้เออไปงับเสืออีก นี่
งับเครื่องขาเจ้าของหมดนะ
งับเออไปเล่นบ่อันนั้นเล่นบ่ได้
อืม
นั่นน่ะ
งับขาเจ้าของเนี่ย
เออเล่นขาเจ้าของไปพุ่นน่ะ นี่ดูนางโอ้กำลัง นางกำลังหมั่นเขี้ยว นี่ เห็นไหมเอาละทีนี้ของเล่นของนางสนุกละ นั่นเห็นขาระบาดเนี่ย
ดูน่ากลัว
นั่นนั่นนั่นอย่าไปงับอย่าไปงับอย่าไปเล่นอย่างนั้น อีตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเด้อตอนนี้ภารกิจของเราคือรดน้ำต้นไม้นั่นเอง เพื่อดูแลต้นไม้ <coughs> ที่กำลัง ผลิดอกออกใบ ให้ความเขียวขจี สำหรับร้านอีเป็ดของเราเด้อนี่ช่วงนี้แม่สวยก็ ไปรถทางด้านลานจอด ทางนู้นนู่นแล้วก็มี ต้นกล้าพริก เอาไปปลูก แม่เสือก็ลงมะเขือเทศทั้งพริกทั้งไอ้นั่นทยอยปลูกไปเรื่อยๆเอา นี่ ส่วนด้านนี้ก็โอเค นี่ตรงนี้หลังจากที่เราลด ต้นไม้เสร็จแล้ว ก็ ความเขียวก็กี่ก็สวยงามต้นไม้ก็เริ่ม แทงยอดอ่อนขึ้นมาให้เห็น มีดอกให้เห็นแล้วพูดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอก สีส้มนี่ สวยงามมากต้นนี้ถ้าดอกออกดอกเต็มต้นนี่จะงามมากเขาบอก ตอนนี้ก็ เวลาช่วงเย็นของเรานะ ก่อน ตะวันจะตกดินนั่นเองทำภารกิจของเราคือรดน้ำต้นไม้ ดูแลต้นไม้กัน บรรยากาศ รอบเย็นๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละก่อนที่ ตะวันจะตกดิน นู่น ส่วนนางก็ยังสนุกกับน้ำอยู่ น่าเห็นไหมนะ พี่แอนกำลังรดน้ำอยู่นางก็โอยไปเสียยังหันละบ่ไปไซเลยบาทเนี่ย ชอบน้ำชอบสายยางนั่นเห็นไหม ดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่นะ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้หน่อยเด้อเดี๋ยวเย็นนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเจอกันในไลฟ์สดเด้อ โอเค ดูให้ดูนางดูนางดูนาง ไปแล้วบ๊ายบาย